ยังคงติดตามกันต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับประเด็นดราม่าใหญ่ของ ดิไอคอนกรุ๊ป นะครับที่ได้มีดาราคนดังมากมายนะครับที่ได้โดนโยงไปหาเรื่องนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือหนุ่มโดม ปกรณ์ ลัมที่ได้ปรากฏภาพร่วมเฟรมกับบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป นะครับในโลกออนไลน์มากมาย และนอกจากนี้นะครับหลายคนก็ยังตั้งคำถามอีกด้วยนะครับว่าแท้จริงแล้วเจ้าตัวนั้นมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ ดิไอคอนกรุ๊ป กันแน่ และทำไมเจ้าตัวนั้นถึงไม่ยอมออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวนี้สักทีและล่าสุดนี้นะครับในเพจดังอย่างเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้นะครับโดยได้ระบุว่าเห็นว่ามีหลายคนถามกันมาเยอะพ่อหล่อขั้นเทพที่เคยมีรูปกับ ดิไอคอนกรุ๊ป หายไปไหนทำไมเงียบไม่ยอมมาชี้แจงอะไรเลย สรุปก็คือผู้จัดการของเขาออกมาชี้แจงแบบเงียบๆตั้งนานแล้วนะว่าเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นไม่มีส่วนบริหารหรือว่าชวนมาขายคอร์สแต่อย่างใดเข้าใจตรงกันนะและนอกจากนี้นะครับก่อนหน้านี้ทางด้านของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป เองนะครับก็ได้มีการออกมาแถลงการด้วยนะครับว่าบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัดขอชี้แจงว่าคุณบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์พรีเซนเตอร์บูมคอฟฟี่และคุณโดม ปกรณ์ ลัมพรีเซนเตอร์บูมคอลลาเจนไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจลงนามตามหนังสือรับรองบริษัทและไม่ได้เป็นผู้ที่มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทแต่อย่างใดเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์สินค้าทำการตลาดสินค้าของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัดจึงขอชี้แจงมาเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์